แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวบูรณาการหลายฝ่ายจับบุหรี่ไฟฟ้าหนีภาษีมูลค่าเกือบ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ โดยเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชุติเดชมีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ สั่งการให้ชุดปฏิบัติการฝ่ายปกครองจังหวัดแพร่ ร่วมกับชุดปฏิบัติการฝ่ายปกครองอำเภอเมืองแพร่ กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองแพร่ที่หนึ่งกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดแพร่ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองแพร่ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแพร่ สำนักงานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดแพร่ และเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองแพร่ บูรณาการร่วมกันปราบปรามกวาดล้างร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย ตามที่ได้รับการร้องเรียนมาทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแพร่ค่ะ โดยชุดปฏิบัติการได้แบ่งชุดทำงานเป็นสองชุด เข้าทำการล่อซื้อบุหรี่ไฟฟ้าที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง ตรงข้ามทางเข้าห้างมาร์คโฟร์ สามารถตรวจยึดบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์เสริมและน้ำยารวมมูลค่ากว่า สามแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท และร้านค้าในกาดน้ำทอง หมู่ที่ เก้า ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแพร่ ตรวจยึดบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์เสริมและน้ำยารวมมูลค่าประมาณ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท รวมทั้งสองร้านสามารถตรวจยึดหัวเปลี่ยน สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ชิ้น ตัวเครื่องใช้แล้วทิ้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชิ้น น้ำยาเติม ห้าร้อยเก้าสิบแปด ชิ้น และอุปกรณ์เสริม ยี่สิบสอง ชิ้น รวมมูลค่าทั้งสิ้น เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จึงยึดของกลางมาแถลงข่าวและดำเนินการตามกฎหมายค่ะ โดยนายชุติเดชมีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่บอกว่าวันนี้จังหวัดแพร่ได้ปฏิบัติตามนโยบายนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี สั่งการผ่านมาทางนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้จังหวัดกวาดขันร้านลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งสามารถจับกุมได้สองราย ของกลางหลายรายการรวมกว่า เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถึงแม้จังหวัดแพร่จะเป็นจังหวัดเล็กๆ แต่เราก็ดูแลประชาชนโดยเฉพาะลูกหลานที่เป็นเยาวชน จะได้ห่างไกลจากสิ่งเสพติดทั้งหลาย จึงได้เข้มงวดในการจับกุมค่ะ โดยการจับกุมนี้ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแพร่ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มนักเรียนนักศึกษาทั้งหญิงและชาย จะจับกลุ่มกันตามที่สถานที่สาธารณะต่างๆ และมีพฤติกรรมสูบบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเป็นภาพที่เห็นจนชินตา โดยเฉพาะช่วงเวลาเรียนและหลังเลิกเรียนจะมีกลุ่มนักเรียนเหล่านี้สูบบุหรี่ไฟฟ้าจับกลุ่มกัน และมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบกันในการสูบบุหรี่ไฟฟ้า เมื่อจังหวัดแพร่ได้รับการร้องเรียนมายังศูนย์ดำรงธรรมจึงนำไปสู่การจับกุมค่ะ
ใจโอโอเล่สตอก็ ขอจิ้มก่อนเลยก่อน จิ้มนี่พี่จะบีบไหม
ต้องต้องต้อง
หลายกินครับ โอ้ย ก้อนไหม
ว่าเราจะเล่าใกล้แล้วใกล้
อ่า อัน
เอาเรื่อง
เจ๊ไหนนี่
นี่แหละมันจะกราบ
แล้วนะ นะ
ไปตรงนู้นหมดเลย
โบราณมาซื้อไปขายต่อไหม
โอ้โบครับโบครับโบ
รถก็ตอน
นี่ครับ อันนี้จะเป็น
นี่น่าจะเป็นที่สูงทั้งแห่งเลย นี่น่าจะแห้งหมด
อันนี้จะเลี้ยงที่ก็ดอย
ไม่งั้นเดี๋ยวจะได้ไปจะได้ไป กลับรับไม่ทันก็ต้องรออยู่ตรงนี้
อันนี้จะเป็น อันนี้เป็น ครับ ที่จะใช้ใช้เปลี่ยนในแต่ละ คือเราก็ถอดหัวตรงนี้ออกมาแล้วก็สามารถใส่ของเครื่องนี้ได้ แล้วเครื่องนี้ก็จะชาร์จไฟได้แล้วก็ใช้ชาร์จไฟ อ่า อันนี้ผมไม่มั่นใจมาก
มันมีตัวใหญ่กว่านี้นะ
ที่เพิ่นกลับเนี่ยจะฮ้อน
ใช่ไหมคะจริงๆมุมนี้สวยกว่า
แน่นอน
เดี๋ยว check sound กันนะ
นะครับ วันนี้ทางจังหวัดแพร่นะครับได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยท่านเศรษฐาทวีสินนะครับได้สั่งการผ่านทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับให้จังหวัดเนี่ยดำเนินการกวดขันในเรื่องร้านลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่ง จากข้อสั่งการของ รัฐบาลเองเนี่ยที่ผ่านมาทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยทางจังหวัดแพร่นะครับก็ได้บูรณาการในพื้นที่ในการหาข่าวนะครับแล้ววันนี้ก็เข้าดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดนะครับได้สองรายนะครับรายแรกเนี่ยมูลค่าของสินค้าโดยประมาณอยู่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่น กว่าบาทนะครับในส่วนรายที่สองเนี่ยก็ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับ วันนี้เราก็สามารถดำเนินการจับกุมนะครับบุหรี่ไฟฟ้าผู้ลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าได้มูลค่ารวมทั้งสิ้นถึง เก้าแสนสามหมื่น บาทนะครับซึ่ง ถึงแม้จังหวัดแพร่จะเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับแต่เราพยายามที่ดูแลนะครับสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะลูกหลานที่เป็นเยาวชนนะครับเด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับจะได้ห่างไกลจากสิ่ง เสพติดทั้งหลายนะครับซึ่งก่อนหน้าทางกับผมเองเนี่ยก็ได้ไปร่วมกับทางศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของอำเภอสูงเม่นนะครับจับกุมผู้ลักลอบค้ายาบ้านะครับได้ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน เม็ดนะครับซึ่งวันเดียวก็สามารถดำเนินการได้ถึงสอง เคสใหญ่ๆสองเรื่องใหญ่ๆในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณ ทุกภาคส่วนนะครับที่ให้ความร่วมมือในการแจ้งเบาะแสให้กับทางราชการนะครับเราเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่ทุกท่านให้นะครับ ให้เรามาเนี่ยเราจะได้ใช้ประโยชน์ในการที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดแพร่ต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ยังเปิดเกมลุกอย่างต่อเนื่องไหม
เราดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับไม่ไม่มีผ่อนครับรับรองได้ถ้าเมื่อเมื่อเมื่อไหร่ที่มีข้อมูลข่าวสารแจ้งเข้ามาเราก็จะดำเนินการโดยทันทีนะครับ